สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรชนก แจ้งจำรัส รหัสนักศึกษา 64200322 ค่ะ วันนี้นะคะจะมา เรียนรู้เรื่อง 2D Sketch ตัวอย่างที่ 9 ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิด SolidWorks นะคะ แล้วก็มาสร้าง part new ใหม่นะคะ โอเค เมื่อเราได้ part new มาแล้วนะคะ อันดับแรกก็คือจะมาสร้างเริ่มต้นการสเก็ตนะคะ ด้วยการใช้สล็อตนะคะ มาที่ Front Plane ค่ะ จากนั้นเลือกที่จุด Origin นะคะ แล้วก็วาดสล็อตนะคะ 2 อันนะคะ ที่จุดเดิมนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มต้นวาดวงกลมค่ะ 1 วงนะคะ ที่จุดนี้นะลากลงมา แล้วก็วาดนะคะ 1 วง 2 วง โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็อีกวงหนึ่งนะคะ วาดขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาสร้างสล็อตนะคะ แต่ว่าทีนี้เราจะเป็น T point R slot นะคะ เราจะมาตรงนี้ดีกว่า center point นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าที่จุดวงกลมนะคะ เสร็จแล้ว ที่สล็อตนะ ให้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปนะคะ แล้วก็วาดสล็อตนะ มาหนึ่งอัน ประมาณนี้นะ จากนั้นก็ทำการ Smart Dimension นะคะ การเริ่มต้นจากตรงนี้ เป็นขนาด 30 นะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ 20 แล้วก็ตรงนี้เท่ากับ 10 นะคะ โอเค ต่อตรงนี้เป็น 100 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น 50โอเค แล้วก็ Smart Dimension นะ ตรงนี้เป็น 40 นะคะ แล้วก็ข้างในนะ เท่ากับ 20 โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะมาบอกตรงนี้นะ ให้ตรงนี้เนี่ย เท่ากับ 20 นะ โอเค แล้วก็เราจะมาบอกขนาดนะคะว่าขนาดตรงไหนกับตรงไหนนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้กับตรงนี้นะ เท่ากับ 60 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ เท่ากับ บวก10เช่นเดียวกัน โอเค จากนั้นตรงนี้นะคะ กับตรงนี้เนี่ย เท่ากับ50นะคะ ก็จาก จุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้ เท่ากับ70นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จะมามันยังเป็นสีนี้อยู่นะ เราก็จะมากำหนดจุดนะคะ โดยที่เราก็จะสร้างจุดนะ เราก็จะมาบอกจุดนะว่าจุดนี้ จุดนี้นะคะ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะคะ ให้เขาเป็น horizontal กัน โอเค เมื่อเขาเป็น horizontal กันเสร็จแล้ว เราก็จะมาวาดจุด นี้นะคะ ก็จะลากเส้น จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ โอเค กด ESC ที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ บอกตรงนี้ให้เป็น construction นะคะ ก็บอกอีกว่า ตรงนี้ถึง เส้นนะ เส้นลายบอกเดิมตรงนี้กับตรงนี้นะคะ กด ESC ที่แป้นคีย์บอร์ด แล้วก็ประกาศให้เขาเป็น construction เหมือนกัน แล้วก็เราก็จะมา smart dimension นะคะ ให้ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เท่ากับ 30 นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะมาที่ offset นะคะ ก็เป็น 10 นะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาข้างใน 10 นะ โอเค เราก็จะได้เป็น 10 นี่เราก็บอกขนาดนะ ตรงนี้ ก็เท่ากับ 10 นะคะ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาสร้างเป็น three arc point นะคะ จากตรงนี้นะ ห้ามให้ถึงจุดสี เหลืองนะคะ ตรงไหนก็ได้แต่อย่าให้เป็นจุดสีเหลืองนะคะ โอเค 1 อันนะ 2 อันนะคะ 3 อัน โอเค แล้วก็ตรงนี้นะ อีกอันนี้เป็นเส้นตรงนะคะ โดยการ คลิกที่จุดนะ แล้วก็เป็นเส้นตรงประมาณนี้ให้เป็น 2 อันนะคะ ก็คือ tangent กับ อันนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็กด ESC ที่แป้นคีย์บอร์ดได้เลย เสร็จแล้วนะเราก็จะมา คลิก2เส้นนี้นะ เส้นนี้กับเส้นนี้ ให้เขาเป็น tangent กันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ กับตรงนี้นะคะ ให้เขาเป็น ตรงนี้ กับตรงนี้ ให้เป็น tangent กันเช่นกัน โอเค บอกก่อนนะว่าไม่ให้เป็น tangent กันเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยไปกำหนดขนาดนะ โอเค tangent โอเคนะคะ จากนั้นก็บอกขนาดนะคะ โดยที่ขนาดนะคะ จะมีขนาดเท่ากับ ตรงนี้เป็น 35 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เท่ากับ 30 ก็ตรงนี้เท่ากับ 15 นะคะ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำการทิมนะคะ ทิมในที่นี้ก็คือจะทิม ส่วนตรงนี้นะคะ นี้ทิมส่วนไหนบ้าง ส่วนนี้นะคะ โอเค ส่วนนี้ โอเค จากนั้นนะกดออกจากทิมนะคะ แล้วก็ เลือกเส้นนี้แล้วก็ delete ได้เลย โอเค ลืมนะคะ สเก็ตวงกลมนะคะ ตรงนี้เป็นหกเหลี่ยม อยู่ตรงกลางนี้นะคะ จากนั้นกด dimension นะ ให้ข้างในนี้เท่ากับ 25 นะคะ แล้วก็กำหนดให้จุดตรงนี้นะ กับจุดนี้ vertical กัน โอเค เราก็จะได้รูปนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ฟีเจอร์ค่ะ ไป extrude ได้เลย โอเค เดี๋ยวจะมา extrude นะคะ ตรงนี้ Extrude นะ ออกมาอย่างเงี้ยนะ 10 นะ แล้วก็ <coughs> เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้ว Extrude อีกรอบหนึ่งเรามาที่ part ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มากดที่สามเหลี่ยมตรง boss Extrude 1 แล้วก็มาที่ Sketch นะ ก็มาเลือก Extrude นะ 4 อันนี้ โดยที่เป็นเท่ากับ 20 นะคะ โอเค Extrude เสร็จกดถูกต้องเลย โอเค เราก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเซฟเลยค่ะ Save as นะ โอเค เซฟเป็น 2ex 09 นะคะ โอเค เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วเราก็มาลงกระดาษได้เลย โดยที่ไปที่ New นะคะ ไปที่ Advanced เสร็จแล้วไปที่ A4 นะคะ ที่เราเคยทำเทมเพลตเอาไว้ กดโอเคได้เลย เมื่อเรามาเสร็จแล้วเนี่ย อันดับแรกก็มาเรียก 2D ที่เราทำเอาไว้นะคะ โอเค เสร็จแล้วลากฟอนต์ออกมาเลย 1 อันนะ แล้วก็ isometric 1 อัน เสร็จแล้วกด ESC ได้ที่แป้นคีย์บอร์ดได้เลยนะคะ แล้วเราจะกำหนดขนาดนะคะ ให้ isometric เนี่ยเท่ากับ use custom scale นะคะ เท่ากับ 1:5 โอเค จากนั้นอันนี้เราก็เป็น page scale นะ อันนี้เป็น 1:1 นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นลากให้ดูมีความเหมาะสม เสร็จแล้วเราก็มา annotation นะคะ แล้วก็มาที่ center mark เสร็จแล้วก็ <coughs> ทำ center mark นะคะ ปิดไปก่อนนะ สร้าง center mark ใหม่นะคะ จุดนี้เลือกเป็น งานสล็อตตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ ตรงจุด จุดนี้กับจุดนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ เลือกตรง Center Mark นะคะ แล้วก็ <coughs> มาดูที่ตัวนี้นะคะ ให้เป็น Arc Slot นะคะ โอเค จากนั้นกดที่เส้นข้างในนะคะ แบบนี้ออกไม่ กดผิดไปก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ใหม่ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดเส้นข้างนอก โอเค เหมือนกับว่าจะผิดพลาดทางเทคนิค จากนั้นก็ถ้าว่า <coughs> ไม่ไงก็มาที่สเก็ตก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็สร้างเส้น อาร์คแล้วกัน โอเคนะ เป็น construction นะ เส้นนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ <coughs> เรามาวาดเส้น construction นะคะ จากจุดนี้ ไปที่จุดนี้นะ โอเค ก็กด ESC โอเค จากนั้นตรงนี้นะ ก็จะลากมาแล้วกัน ลากมาให้ถึงจุดนี้เลย ข้างนอกนี้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็จะลากเส้นมาร์กนะคะ ทั้งหมด ออกมานะ นี่ด้วย ลากเส้น mark ให้พ้นออกมานิดนึงนะคะ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็มาบอก Smart Dimension บอกขนาดได้เลย มาตรงนี้ก่อนนะ มาสร้างเส้นวงกลมข้างในนี่ก่อนนะคะ โอเค เป็น construction นะ แล้วก็ โอเค จากนั้นเราก็มาบอกขนาดนะคะ ให้ <coughs> บอกความกว้างก่อน ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ถึงตรงนี้เท่ากับ 30 นะคะ โอเค จะลากตรงนี้นะ ให้มาถึงประมาณนี้ มันบอก Smart Dimension นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เท่ากับ 30 โอเค แล้วก็จากตรงนี้ถึงจุดตรงนี้นะคะ เท่ากับ 60 เหมือนกันตรงนี้ถึงจุดตรงนี้ เสร็จแล้วมา Smart Dimension นะคะตรงนี้กับจุด ตรงนี้นะคะเท่ากับ60 โอเค แล้วก็มาบอกตรงนี้ กับตรงนี้นะคะเท่ากับ30แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จากตรงนี้นะ ไปถึง ตรง นี้นะคะ เท่ากับ70แล้วก็ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะ เท่ากับ50โอเค เมื่อเราบอกขนาด ความห่างกันแล้วเรียบร้อยก็ มาบอก ตรงนี้ได้เลย เป็น นี่นะคะแล้วก็มาบอก leader ให้ชี้แค่ข้างนอกนะคะ เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะ โอเค ก็ ตรงนี้นะ ก็มาบอกขนาดตรงข้างในเนี่ยนะคะ เท่ากับ 25โอเค ก็มาบอกตรงนี้ leader ใหม่เป็นรัศมี 50 โอเคค่ะ จากนั้นก็ บอกตรงนี้ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นก็มาคลิกที่กระดาษนะคะ ออกจาก Smart Dimension แล้วก็มาคลิกที่กระดาษ Edit Sheet Format ก่อนนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ โอเค Sketch โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดูความเรียบร้อยจัดหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ออกจาก Sheet Format ได้เลย โอเค เมื่อเราได้ออกมาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะ save ค่ะ save as save ไปหนึ่งนะคะ แล้วก็จะ save as นะคะ อีกทีหนึ่ง อันนี้ save เป็น PDF นะคะ แล้วก็เซฟเป็น JPG ค่ะ Option ให้เป็น Print Capture นะคะ สเกล 100 โอเค ก็เซฟได้เลยค่ะ โอเค เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วก็มาดูผลงานกันนะ ที่ 2D โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ